ยุคติดคือที่สองเรามาที่ชมรมคนติดคือประกอบไปด้วยอีเร็วยิ่งกว่าแสง เจมนักวับขี้หลงขี้ลืม พี่หมีเปาปลาเข็ม ซอซอเกมเมอร์
ก็ง่ายเกิน
กิมจอมพลัง ของพวกเราคือ ชมรมคนติดคือ
บ้านทรงแปลกฉบับพี่กิม
อืม
เอ้ยเขาไม่ได้ทรงแทรนี้ทรงร้าย
<laughs> Sunrise
ทรงร้ายทรงยางแบดแซดยางบ่อย
อืม
ตื่นตอนเช้าแล้วมาเล่นเมาบ่อยๆทำดิ ได้มานเพิ่มมายัง
หืมมาเหรอเอาได้มาเดี๋ยวโยนให้เลย
แป๊บแป๊บ อ่ะโยนมา
ได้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 เอาได้มา
เฮ้ยโยนได้โยนได้อุ้ยเกมดีเกมดี
อืม
กระโดดไม่ได้ stamina หมดเฮ้ยหิว
หืม
อุ้ยหิวหิวแป๊บนึงมีแอปเปิลอยู่นี่แอปเปิลมีหนอนกินเข้าไป กินไปเลยเลยคุยเข้าไป
อืม <laughs>
เฮ้ยกินแล้วหิวเลือดปะ
คิวป่ะน่าจะคิวแหละ
หิวได้สังเกตไหมได้ได้สังเกตไหมว่ามีหิวอะไรปะ
อืมคิวมั้ง
เฮ้ยอย่าบอกว่ามังสิวะเดี๋ยวกลายเป็นชิปมังหรอก
ไม่แน่ใจไม่เคยเล่น
ครั้งแรกของเราอะการเปิดซิง
<laughs> เปิดซิงซิงมีนาว
อ้าว อ่าไม่นะ
ซิงมีนาว
Sing me now, sing gonna be now, sing gonna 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 real เออมันหิวเลยพี่กินดิกินยัง
อืมอืมกินแล้วอืม
อุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่ทันว่ะ
<laughs>
เฮ้ยแต่เรามีมีบ้านที่สู้หัวนอนแล้วเว้ยอย่างน้อยเรามีป้อมปราการละป้อมปราการแห่งการสันโดษ
อือฮึ
ป้อมปราการแห่งความสันโดษ
<laughs>
The Storm เนี่ยถ้าเกิดมันไม่มีพวกมังกรโผล่ขึ้นมามันก็น่าจะเอาเราไม่ลงนะคืนนี้เราต้องเฟี้ยว
อืม
เฮ้ยตกใจนึกว่ากอบบิน
<laughs>
ไอโยกอบบินสเลเยอร์
อืม
แบบสมบูรณ์แบบมันขึ้นมาเราก็ตีอย่างนี้เลย
อืม
เออ มันตีพื้นบ้านเราพี่โอ้ยทีทีโอ้โห
เอาเปล่า มาดิเอาเปล่า
บันได
เอาเปล่า
บันไดหาย
เอาเปล่า
ไดโนเสาร์เหรอทำไมหน้าเป็นวัวพี่
นั่นดิ
ใช่ไหมหน้าเป็นวัว
ใช่
บัวลอยเพื่อนยาก บัวลอยไอ้เพื่อนยาก
เฮ้ยเปิดกล่องได้แล้วได้อะไรอ่ะ
ไม่ยอมจากไอ้อะไรอ่ะนมเปรี้ยวอ่ะ
ออเรนจุย ออเรนจุย
เฮ้ยพี่กลับเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย
อืมบันไดพังขึ้นไปไม่ได้
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยมันมันมันจ้องจะเล่นเซตหยอบมึงเดี๋ยวเอ้ย โต๊ะครับกูโต๊ะครับพ่อกูเออ ไอ้ห่านี่แม่งเหลี่ยมพี่ก็เข้าบ้านมั้งเอา
อืมได้ได้เอ้ยวันสองแล้วอ่ะ
เดี๋ยว นี้เดี๋ยวนี้เราเดี๋ยวนี้เราเลี้ยงไดโนเสาร์แล้ว
<laughs> เศร้า
เดี๋ยวนี้เราเลี้ยงไดโนเสาร์อ่ะแบบทำหน้าต่างดิ
เศร้า อืม
ทำหน้าต่างดีกว่า
อืม โอ๊ย
ถ้าเกิดแม่งโผล่มา
ฟังทั้งหลังเลย
ฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหอารยธรรมกู <laughs> เฮ้ยกูต่อแค่อันเดียวทำไมมันพังข้างหลังอ่ะ เฮ้ยไม่จริง โต๊ะครับกูไปด้วยเหรอ เกมมึงนี่แม่งสุดยอดเลยเกมนี้แม่งสุดยอดที่สุดเกินเอาพังพังพังเรื่อยๆเลย
เออ มีไดโนเสาร์ที่ไม่ใช่ไดโนเสาร์อะ
บ้านพังเรื่อยๆเลย
เออ
โอ้ยบงบ้านไม่ต้องใช้ไม่ต้องมีอะไร มีไปพวกกูก็พวกกูก็ทำลายมันทิ้ง มีอะไรจะทำไปทำไมสุดท้ายแม่งก็ มีไว้แค่ประดับอะสุดท้ายแม่งก็ล้มเหลวอะ ล้มจม แดงเลยกินแอปเปิลดีกว่า ก็กินแอปเปิลสิ เอา เอาแอปเปิลไปเดี๋ยวกินเห็ดแทนก็ได้
โอ้ขอบใจหลาย
อันนี้เห็ดอะไรเห็ดพิษอ่ะ เอ๊ะ ตอนอาหารไม่เพิ่ม
อืม
แปลกประหลาดหรือว่า อาหารเป็นพิษเดี๋ยว
อืม
ลายอ่ะ
อืม
เดี๋ยวก็ได้บอกลาเหมือนฮานามิหรอก
<laughs> อันมีเลย
เอ้นานามิดิฮานามิมัน
นามี
เอ้ยเอ้ยผีลูกลูกปั้นลูกเสือ
อุ้ยอุ้ยตัวโคตรใหญ่เลยอะไร ออสชีฟ
เอ้ยกูไม่รู้
โอ้อ้อย โอ้ยอารยธรรมไหวไหมอารยธรรม
ไอ้พี่
บักอีกแล้ว
ไอ้ห่ากูเล่นเป็น Fortnite เลย กูสร้างบ้านเป็น Fortnite เลยพี่ โอ้โหเฮ้ย มีหวังอยู่มีหวังอยู่มีหวังอยู่ เออ เฮ้ยมันปลาหอก เอาปลาใส่ระยะทำ
เออทำเออ
โอ้ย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 เออ
ว้า
ข้ามสิบเอ็ดตายหนึ่งรีไว้ศูนย์รีไว้อะไรอะตายหมดแล้ว
โอเคก็จบลงเมื่อนี้เพื่อคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีครับเย้